nineteen forty-three.
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม
Detailed information from the Manhattan Project was stolen from Los Alamos
ข้อมูลโปรเจกต์แมนฮัต ตันได้ถูกขโมยไป จากเมืองลอสอาลาโมส โดยสายลับรัสเซีย
by the Russian spy known as Perseus.
ที่รู้จักกันในชื่อเพอร์ซิอุส
nineteen sixty-eight,
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แปด
Vietnam War.
ใน สงครามเวียดนามทหารเวียดกงได้ถูกบงการโดยเพอร์ซิอุส
Viet Cong soldiers orchestrated by Perseus attempted to steal an American-made nuclear bomb from a U S firebase.
ให้พยายามลักลอบ หัวรบนิวเคลียร์ ที่ผลิตโดยอเมริกันจากฐานยิงจรวด ยู เอส
Five days ago, while on a mission,
ห้าวันผ่าน ไปขณะที่ปฏิบัติภารกิจ
we acquired intel that Perseus is in play again
เราได้รับ รายงานว่าเพอร์ซิอุสเริ่มเคลื่อนไหวอีก ครั้งและเริ่มวางแผนการโจมตีฝั่งตะวันตก
and planning an attack on the West. Perseus.
เพอร์ซิอุส
The C I A's analysts consider him to be the single largest threat to the free world.
จากการวิเคราะห์ของ ซีไอเอถือว่าเขาเป็นภัย คุกคามที่ใหญ่ที่สุดในโลก
Mister Hudson,
คุณฮัดสัน
we're all aware of Perseus.
พวกเราทุกคนรู้ดีเกี่ยวกับเพอร์ซิอุส
We're also aware he's more myth than fact.
นอกจากนี้พวก เราก็รู้ดี ว่าเขาก็เป็นแค่เรื่องเล่าที่เกินจริงไปหน่อยฉัน ว่านะ
Personally, I think he's nothing more than the
สำหรับ ฉันเขาไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านักต้มตุ๋นชาวรัสเซีย
Russian boogeyman.
General Haig,
ท่านพลเอกเฮช ผมขอแนะนำให้
allow me to introduce the man
รู้จักคนของเรา
best suited to respond to that.
ตามความเหมาะ สม
C I A clandestine Special Officer
ว่าด้วยเจ้าหน้าที่ พิเศษซี ไอเอ รัส เซลแอดเลอร์
Russell Adler.
เขา เป็นหนึ่งในไม่
He's one of the few people who even come close to capturing Perseus.
กี่คนที่เคยเข้าใกล้เพอร์ซิอุสได้
Uh, Mister Adler,
เอ่อคุณแอดเลอร์ ทำไมเราต้องจัดการกับภัย
why should we take this Perseus threat seriously?
คุกคามเพอร์ซิอุสคนนี้อย่างจริงจังล่ะ ท่านไม่ต้องทำก็ได้ครับ
You don't have to, sir.
Yeah,
ใช่ แต่ ผู้คนบริสุทธิ์
then a lot of innocent people are gonna die.
จำนวนมากจะต้องตายทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นล่ะ
Why do you say that?
Sir.
ท่านครับ ทุกครั้งที่เพอร์ซิอุสมี
Every time Perseus is coming into play, it shifts the balance of the Cold War.
การเคลื่อนไหวจะทำให้สมดุลของสงครามเย็นเปลี่ยนไป
After thirteen years of silence, if he's active,
หลังจากที่เงียบหายไปสิบสาม ปีถ้าเกิดว่าเขาเคลื่อนไหว อีกจะมีหายนะครั้งใหญ่เกิดขึ้น
something big is gonna happen.
ซึ่งจะส่งผล
Something that will affect the free world.
กระทบต่อโลกเสรี ท่านประธานาธิบดี
Mister President. Sir. Mister President.
ท่านประธานาธิบดี
Mister President, this is Jason Hudson and Russell Adler.
ท่านประธานาธิบดีครับ นี่คือเจสันฮัต สันและรัส เซลฉันรู้จักชื่อพวกเขา
I know their names. Who do you think approved their last mission?
คุณคิดว่าใคร เป็นคนอนุมัติ ภารกิจสุดท้ายของพวกเขาล่ะ
Is the threat real?
มันคือภัยคุกคามจริงไหม ใช่ครับ
Yes, sir, we believe it is.
ท่านเราเชื่อว่าอย่างนั้น
Can you stop Perseus?
คุณหยุดเพอร์ซิอุสได้ไหม
We can, sir.
ตอบยากครับ ท่านผมได้ส่งข้อ
I've already submitted the requisition for my team.
เสนอสำหรับทีมของผมไปแล้ว
Sir,
ท่านครับ
their requests are highly irregular,
คำขอของพวก เขามีแนวโน้มที่จะผิดกฎหมายเป็นอย่างมาก ถ้ายังได้รับการ
most likely illegal if the press gets a hold.
อนุมัติอยู่ คุณกำลังพูดบ้าอะไร
What the hell are you talking about?
อยู่
Do you know who we are?
คุณรู้ไหมว่าเราเป็น ใคร ทุกภารกิจที่เราทำมันก็ผิดกฎหมายทั้ง
Every mission we go on is illegal.
นั้นแหละจ่าวูด
Sergeant Woods, plausible deniability is the backbone of our work.
การหยุดสิ่งผิด กฎหมายคือหน้าที่หลัก ของเรานะ
Al, we're talking about preventing an attack on the free men and women of the world.
เรากำลังพูดถึง การปกป้อง จากการถูกโจมตี ของเหล่าทั้งชายและหญิงบนโลก
Give Mister Adler whatever he wants.
เสรีให้คุณแอดเลอร์ตามที่เขาต้องการ
Gentlemen,
ท่านสุภาพ บุรุษ
you've been given an important task,
ท่านได้รับภารกิจสำคัญในการปกป้อง ชีวิตของเรา
protecting our very way of life from a great evil.
จากความชั่วร้าย อันยิ่งใหญ่
There is no higher duty.
ไม่มี หน้าที่ไหนที่สูงสุด
There is no higher honor.
ไม่มี เกียรติไหนที่สูงกว่า และในขณะมีเพียง
And while few people will know of your struggles, rest assured,
คนไม่กี่คน ที่จะรู้ว่าการต่อสู้ของท่าน
the entire free world
จะมั่นใจได้ว่าโลกทั้งใบจะได้รับผลประโยชน์
will benefit. I know you won't fail us.
ผมรู้ ว่าคุณจะไม่ทำให้เราผิดหวัง
This war was a lie. Years of blood. Just to light the fuse of a secret war decades in the making.
My fellow Americans, a nuclear conflict could well be mankind's last. We want to make this a more peaceful world.
Five days ago, we acquired intel that the Soviet agent Perseus is in play. If he's active, something big is gonna happen. Something that could shift the balance of the Cold War.
Let's go find this shithead.
Mister President.
Is the threat real?
Yes, sir, we believe it is.
Give Mister Adler whatever he wants.
I know you won't fail us.